สวัสดีครับ วันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำเมนู ปลาทับทิม ผัดขึ้นฉ่ายนะฮะ วัตถุดิบเราก็มีนะครับ มีขึ้นฉ่ายนะฮะมี กระเทียม มีพริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงนะครับ มีขิงอ่อนนะฮะ มีแป้งทอดกรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปชุบ นำปลาไปคลุกแล้วก็นำไปทอดนะฮะ มีปลาทับทิมนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงรสเราจะมีเต้าเจี้ยวนะฮะสูตรหนึ่งนะครับ มีน้ำมันหอย ครับมีซีอิ๊วขาวแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำปลาไป ชุบแป้งทอดก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกัน ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปนะฮะ พอแล้วครับเปลืองน้ำมัน ให้เรานำปลาเรามาชุบในแป้งทอดกรอบนะครับแล้วก็นำไปทอดในกระทะนะฮะ เสียงเพราะมากเลยนะครับชี้เหมือนทอดเฟรนช์ฟรายเลย เดี๋ยวเราจะทอดให้ปลาเหลืองเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวถึงขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวมาชมกันอีกทีนะ หลังจากเราทอดปลาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอานะ มาผัด ขึ้นฉ่ายแล้วนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวนำกระเทียมลงไปเจียว
เกี่ยวก่อน
ตามด้วยขิงนะครับ เพราะขิงเขาสุกยากนิดนึง เราต้องผัดขิงก่อนนะฮะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ เต้าเจี้ยวนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะฮะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ เดี๋ยวชิมรสชาติได้เราก็จะเอาขึ้นช่ายลงไปผัดนะฮะ ขึ้นช่ายเราไม่ต้องผัดนานครับเราต้องการคงความกรอบเอาไว้นะครับ รสชาติได้แล้วนะครับ ผัดขึ้นช่ายนะครับลงไป แล้วก็พริกลงไปเลย ผัดแล้วก็ปลาลงไปเลยปลาลงตามเลยผัดขึ้นช่ายสุกง่ายนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ปลาทับทิมผัดขึ้นฉ่ายของเรานะฮะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันในจานนะครับ ปลาทับทิมผัดขึ้นฉ่ายของเรานะครับ หน้าตาสวยงาม ลองไปทำทานกันดูนะครับทำไม่ยากนะฮะ คลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ .com ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ